สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนการใช้เครื่องมือ Pen Tool กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือ Pen Tool กันก่อนเลยนะครับ ว่ามันคืออะไร สำหรับเครื่องมือ Pen Tool นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับวาดเส้นตรง และเส้นโค้งไปในทิศทางต่างๆนะครับ เส้นที่สร้างจากเครื่องมือ Pen Tool จะมีความยืดหยุ่นต่อการทำงานมากกว่าเส้นที่สร้างจากเครื่องมือ Line Tool นะครับ เนื่องจากปรากฏ Handle ขึ้นมาในระหว่างการทำงานนะครับ ทำให้สามารถตัดเส้นให้เป็นรูปร่างตามต้องการได้อย่างสะดวกขึ้นนะครับ นอกจากการกำหนดสีเส้นแล้ว Object ที่สร้างจากเครื่องมือ Pen Tool ยังสามารถกำหนดใส่สีให้กับพื้นได้ ซึ่งหลังจากการวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนการวาดรูปหัวใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปเลือกเครื่องมือ Pen Tool กันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเลือกเครื่องมือ Pen Tool คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกสี ให้เส้นมันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ เอาเดี๋ยวครูจะเลือกเป็นสี เขียวแล้วกัน พอเลือกเส้นสีเสร็จนะครับ เราก็มาเริ่มวาดกันเลยนะครับ คลิกจุดเริ่มต้นจุดแรกก่อนนะครับ แล้วก็ จุดที่2นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นเส้นตรง จุดที่2ให้เราคลิกแล้วปล่อยเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นเส้นโค้ง ในจุดที่2เราก็คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากดึงให้มันเป็นเส้นโค้งนะครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้ว ทีนี้เห็นเส้นเขียวๆนี้ครับ เส้นเขียวๆนี้เขาเรียกว่าเส้น handle นะครับ เป็นเส้นลักษณะภาพที่เราวาดขึ้นมานะครับ ต่อมา เราก็จะตัดเส้น handle ตัวนี้ทิ้งนะครับ ไปนำเมาส์ไปวางที่จุดที่2นะครับ มันจะเกิดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งเพื่อตัดเส้นมัน การที่เราตัดเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดในการเราสร้างจุดต่อไป มันจะโค้งไปตามแนวเส้นก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะมา จุดที่3 แต่ถ้าเราตัดทิ้งปุ๊บ มันก็จะเป็นเส้นตรงมาเพื่อเราที่จะปรับแต่งได้ในจุดที่3เลยนะครับ ไม่ต้องให้มันโค้ง เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราตัด สมมุติว่าถ้าเราไม่ตัด สมมติว่าถ้าเราไม่ตัดนะครับ มันก็จะโค้งมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะมันโค้งมา โอเค งั้นเราก็ตัดมันซะ แล้วก็ค่อยปรับแต่งเอาตามความสวยงาม เราก็ทำไปเรื่อยๆจนเป็นรูปที่เราต้องการเลยนะครับ นี่ครับรูปหัวใจ เมื่อเราวาดรูปหัวใจเสร็จแล้ว มันอาจจะมีบิดเบี้ยวผิดนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้โดยใช้เครื่องมือ selection นะครับ ดึงออกมา ตามความเหมาะสมสวยงามเลยนะครับ เมื่อเสร็จเราก็จะลงสีด้วยครับ โดย Paint Bucket Tool นะครับ เรามาเลือกสีให้เป็นสีชมพู เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาสร้างมิติให้มันนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ Brush Tool นะครับ หรือพู่กันของเรานั่นเอง เปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ มันก็จะมีเงาขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การวาดภาพจากเครื่องมือ Pen Tool นะครับ วาดรูปหัวใจจากเครื่องมือ Pen Tool สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอการจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ